วันนี้เราเรียนภาษาจีนกันนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทาง YouTube ด้วยนะคะ ดิฉันอาทิพิษกิจพรจีราภักษ์นะคะนายกสมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ห้องเรียนพิเศษของสมาคมเป็นการอบรมด้านภาษาจีนนะคะซึ่งจะเป็นคอร์ส อาจารย์จากทางประเทศจีนมาสอนให้ด้วยตัวเองค่ะแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้เรา เริ่มเรียนขึ้นไปในเทอมที่2นะคะเพราะเนื่องจากว่าเทอมแรกจะมีทั้งหมด40ชั่วโมงนะคะแล้วก็เทอม2ก็จะเป็น40ชั่วโมงเราก็จะเจอกันจากนี้เป็นต้นไปอีกประมาณนะคะ2เดือนนะคะ40ชั่วโมงจะเป็นคอร์สชั้นกลาง เหล่าซือฟ้าของเรานะคะท่านเป็นอาจารย์จากสมาคมนักธุรกิจสากลนะคะ WTA นะคะท่านดร.รัชยสุขของเรา ได้ส่งท่านมาจากเมืองจีนโดยตรงนะคะมาให้ความรู้ กับเรานะคะให้กับชาวไทยให้กับประชาชนชาวไทยและท่านก็เป็น อาจารย์ที่ถือว่าเป็นเกียรตินิยมของมหาลัยลำดับต้นๆของประเทศนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์สอนนานาชาติจากทางประเทศอินเดียด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่นายกสมาคมได้กราบเรียนในเรื่องของภาษาจีนสำคัญมากเนื่องจากว่าเราจะเปิดโลกเสรีในเรื่องของการค้าการนำเข้าขนส่งระหว่างประเทศนะคะก็เลยอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะทั่วประเทศที่มีโอกาสได้เรียนภาษาจีนนะคะ ทั้งทางแอปพลิเคชัน LINE แอปพลิเคชัน Zoom แล้วก็วันนี้มีถ่ายทอดสดนะคะถ่ายทอดสดทาง YouTube ซึ่ง บังเอิญว่าทาง YouTube อาจจะไม่ได้เก็บภาพของเหล่าซือฟ้าในระยะเวลา ยาวเนื่องจากว่าจะเห็นภาพนายกในช่วงสั้นๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะไปเจอกันที่ เข้าทาง Facebook นะคะ APLITA World นะคะกดคำว่า APLITA World นะคะ APLITA นะคะกดเข้าทาง APLITA World นะคะผ่านทาง Facebook ก็จะเห็นภาพของเหล่าซือฟ้านะคะ สอนภาษาจีนให้กับเราตลอดระยะเวลา3ชั่วโมงเต็มๆนะคะที่ทุกคนจะได้เรียนภาษาจีนตอนนี้นะคะแล้วก็เราก็จะเตรียมพร้อมนะคะเตรียมพร้อม ในเรื่องของความพร้อมแล้วก็เดี๋ยวให้รายงานตัวกับนายกสมาคมนะคะขออนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่แต่ละท่านนะคะได้เตรียมความพร้อมอีกสักนิดนึงแล้วก็ท่านก็กำลังเริ่มทยอยเข้ามาในห้องเรียนนะคะส่วนผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่ไม่มีโอกาสนะคะได้เข้ามาในห้องเรียนตรงจุดนี้นะคะหรือว่าท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนภาษาจีนนะคะซึ่งเป็นภาษาที่เราจำเป็นต้องใช้ ใน การทำงานหรือการค้าระหว่างประเทศ หรือมีเพื่อนระหว่างประเทศนะคะ ท่านสามารถ ติดต่อนะคะทางนายกสมาคมสายตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 785 9236 นะคะ คอร์สเรียนตัวนี้นะคะ 320 บาท 40 ชั่วโมงนะคะ จะตกชั่วโมงละ 8 บาท อยากให้ทุกท่านได้ส่งเสริมนะคะ สมาคมของเราเพื่อที่จะทำอะไรดีๆต่อสู่สังคม แล้วก็ขับเคลื่อนออกไป ตาม ประเทศต่างๆทั่วโลก ซึ่งวันนี้คนทั่วโลกก็ได้ให้ความสนใจกับเราเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อวานต้องขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ ได้เข้ามาเยี่ยมชมรายการนายก APLITA คุยกับประชาชนนะคะ ซึ่งเราก็ได้รับเกียรติจากทาง ท่านดร.หมายันนะคะ ที่มาให้ความรู้ให้ ข้อมูลเกี่ยวกับการนำเข้าและส่งออก โดยเฉพาะ Product สินค้าในแต่ละประเภทที่มีทั้งปัญหาและอุปสรรคนะคะ เมื่อวานท่านได้กรุณาเข้ามาในห้องซูมของเราประมาณสัก 15 นาทีนะคะ แล้วก็รวมถึงท่านฝากข้อคิดในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะคะ ให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้ฉีดวัคซีน เพื่อให้ร่างกายได้มีภูมินะคะ ท่านบอกว่าให้ฉีดเถอะ แต่คนไหนที่มีโรคประจำตัวก็ให้ แจ้งก่อนเป็นเรื่องหลักสำคัญนะคะ แล้วก็ท่านฝากในเรื่องของสินค้าหลักๆในการนำเข้าและส่งออกนะคะ สินค้าหลักๆเมื่อวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล เป็นแป้งมันสำปะหลัง ซึ่ง พูดง่ายๆ ถ้าภาษาพูดก็คือรับไม่อั้นนะคะสำหรับตลาดจีน ส่วนเรื่องผลไม้ไม่ต้องพูดถึงตามฤดูกาลอยู่แล้ว รับไม่อั้นนะคะสำหรับตลาดจีน และอื่นๆนะคะที่เรายังไม่ได้คุยถึงเรื่องดีเทลเชิงลึก ก็เลยลูกอยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีโอกาส ได้รู้ว่าคนต่างประเทศเขาทำงานกันอย่างไร แล้วก็มีวิธีการต่อสู้กับปัญหาแต่ละเรื่องอย่างไรนะคะ ลูกอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่ได้มีโอกาสนะคะ ได้รับชม เรื่องของภาคปฏิบัติในการนำเข้าและส่งออกด้านสินค้าโดยตรงนะคะ แล้วก็อีกสมาคมหนึ่งนะคะ เมื่อวานที่ได้รับเกียรตินะคะ จากทางสมาคมที่เชิญไป ก็จะเป็นสมาคม ด้านมัคคุเทศก์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ท่านนายกวิโรจน์ของเรานะคะ ที่ท่านดูแล มีส่วนร่วมกับองค์กรภาครัฐในเรื่องของการท่องเที่ยวทั่วโลกแล้วก็ทั่วประเทศ โดยท่านทำโครงการแรกก็คือโครงการแซนด์บ็อกซ์ของภูเก็ตนะคะ ท่านก็ได้รับทั้งผลบวกและผลลบที่ผ่านมา แต่ท่านก็ยังจะสู้ต่อไปในเรื่องของภาวะในการท่องเที่ยวตอนนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกวิโรจน์นะคะ ที่ท่านเป็นนายกสมาคมมัคคุเทศก์ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล แล้วก็ มองเห็นความสำคัญของการท่องเที่ยวธุรกิจภาครัฐทั้งในและต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นลูกถึงกราบเรียนว่าเมื่อวานนี้ใครที่พลาดได้ดู นายก APLITA นะคะคุยกับประชาชนเมื่อวานมีอีกหลายแขนงและที่ขาดไม่ได้นะคะเมื่อวานเราก็ได้รับเกียรติจากท่านนายก WTA นะคะ คือเป็นสมาคมนักธุรกิจสากลโดยตรงซึ่งท่านเองท่านก็มีตัวแทนจากทางต่างประเทศไม่น้อยกว่า 25 แห่งของทางต่างประเทศนะคะที่ท่านได้ทำงานแล้วก็คร่ำหวอดอยู่ในโลกของธุรกิจนำเข้าและส่งออกในฐานะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากๆคนหนึ่งนะคะแล้วก็มากด้วยฝีมือนะคะนายกของเราคือท่านนายก ดร.รัชชัยสุขนะคะที่ท่านให้ความรู้สินค้าที่ ประชาชนชาวภาค Middle East ตะวันออกกลางนะคะที่ให้ความสนใจขอตัวอย่างตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ข้าวหอมมะลินะคะซึ่ง ใน1ปีที่จะต้องส่งมอบ1ล้านตันเนี่ย ท่าน สามารถ แนะนำหรือส่งตัวอย่างมาได้นะคะที่สมาคมนะคะทางเรายินดีที่จะเป็นตัวประสานเป็นตรงกลางให้กับทุกๆท่านที่จะเข้าสู่เวทีโลก ส่วนเรื่องของลายเส้นในการส่งออกนะคะท่านมีหรือไม่มีให้ปรึกษากัน ข้างหลังภาพในเรื่องของภาคปฏิบัติในการส่งออกอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะรวบรวมแบบไหนอย่างไรว่ากันไปอีกทีหนึ่งเพราะว่าการซื้อขายระบบข้าวนะคะมันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของลายเส้นในการส่งออกเป็นเรื่องสำคัญนะคะอันนี้ลูกฝากกราบเรียนสำหรับผู้ที่ให้ความสนใจในเรื่องของ Product ข้าวไม่ว่าจะเป็นเกรด A เกรด B เกรด C หรือเกรด D นะคะเขาต้องการจากทางประเทศไทยเราเนี่ยปีละล้านตันซึ่งเราจะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ภาคปฏิบัติของพวกเราที่จะขับเคลื่อนหาวิธีออกสู่ตลาดโลกนะคะ และก็ เมื่อวานนี้นะคะสำคัญที่สุดก็คืออีกสมาคมหนึ่งก็คือจากทางเอื้อยพี่น้องชาวลาวของเฮานะคะ เอื้อยนำโดยเอื้อยอำมาลาเทพวงศ์นะคะท่านได้เชิญท่านนายกสมาคมจากทางประเทศลาวซึ่งท่านเป็น ทั้งผู้ประกอบการด้านการจักสานเครื่องประดับเครื่อง ลายคลามเครื่องอะไรต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์ของทางประเทศลาวที่สวยงามนายกต้องกราบขอบพระคุณนะคะที่ท่านให้เกียรติกับทางสมาคมเป็นอย่างมากในเรื่องของการขับเคลื่อนนะคะในเรื่องของสินค้าระหว่างประเทศออกสู่ตลาดโลก ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัวนายกเองก็จะกราบเรียนว่า เป็นก้าวแรกนะคะที่ได้มีโอกาสแนะนำสินค้าออกสู่สาธารณชนทั่วโลก และสุดท้ายนะคะเมื่อวาน ขาดไม่ได้ก็คือ บริษัท อาหารกล่องของมาเลเซียนะคะที่ท่านได้กรุณานะคะได้กรุณามาแนะนำตัวเองออกสื่อไปทั่วโลกนะคะแล้วก็ให้ประชาชนชาวโลกได้รู้จัก ในเรื่องของยี่ห้อแบรนด์อาหารกล่องนะคะก็คือชิมดูนะคะชิมดูซึ่งจะมีตัวแทนจำหน่ายแล้วก็วางสินค้าการจำหน่ายอาหารกล่องเอาใจกลุ่มฮาลาลโดยตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวานไก่ไม่ว่าจะเป็น คั่วกลิ้งไก่ไม่ว่าจะเป็นพะแนงไก่ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดไก่อะไรก็แล้วแต่ที่มันปรุงด้วยเป็นระบบสากลแล้วอาหารของเขาไม่จำเป็นต้องแช่เย็นนะคะเขา ให้เราซื้อมาเก็บตุนไว้โดยอยู่ได้ถึง18เดือนผ่านการฆ่าเชื้ออย่างเรียบร้อยนะคะอันนี้คือสิ่งที่ลูกฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้ท่านที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนหรืออยากจะลองไปชิม Product ดูก่อนนะคะอยากไปชิม Product ดูก่อนว่าอาหารแบบนี้กล่องอาหารแบบนี้ทำให้เกจจิ้งสวยๆแบบนี้นะคะ ยี่ห้อชิมดูเนี่ยอร่อยแค่ไหนแต่ลูกยืนยันนะคะเขาใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีเกรดพรีเมียมนะคะเข้ามา ปรุงอาหารให้มันเข้ากับรสชาติอาหารกลมกล่อมมากซึ่งทางสมาคมก็ได้มีโอกาสได้ชิมแล้วนะคะต้องขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาสในเรื่องของ Product ต่างๆนะคะแล้วก็รายการนายก APLITA พบประชาชนจะพบกันอีกทีในวันจันทร์นะคะเวลานะคะ 13.00 น.ก็คือบ่ายโมงตรงของวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะท่านใดที่เตรียมความพร้อมที่จะนำสินค้าเข้ามาในเวทีโลกนะคะลูกก็เลยถือโอกาสใช้เวทีนี้กราบเรียนเชิญทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะตอนนี้นะคะเวลานี้วันนี้วันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม 2564 นะคะ เราจะกลับมาในห้องเรียนวิชาการของเราเหมือนเดิมนะคะก็คือวันนี้เราจะมีการเรียนการสอนด้านภาษาจีนในเทอมที่2นะคะลูกก็เลยจะกราบเรียนคุณพ่อคุณแม่ว่า ลูกจะขออนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่แต่ละท่านนะคะที่เข้ามาวันนี้ได้รายงานตัวกับนายกสมาคมเพื่อจัดทำในเรื่องของ portfolio เกี่ยวกับเรื่องของการสะสมผลงานย้อนหลังของท่านเพื่อให้เกิดประโยชน์ให้กับท่านในวันข้างหน้าค่ะขอสายแรกเลยนะคะ รายงานตัวกับนายกสมาคมด้วยค่ะสายแรกค่ะเชิญค่ะ น้องมิกิคะรบกวนเปิดไมค์ให้คุณแม่ด้วยค่ะ เครื่องนี้เปิดหรือยังคะ รบกวนรายงานตัวด้วยค่ะฝั่งนี้เปิดหรือยังคะ เครื่องนี้เปิดหรือยังคะ ดูด้านหน้าให้หน่อยค่ะ ค่ะ รายงานตัวกับนายกสมาคมด้วยค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ ท่านที่เข้ามาแล้วนะคะรบกวนรายงานตัวกับนายกสมาคมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จากที่ไหนคะ สวัสดีค่ะแม่คะสวัสดีค่ะ
นายกค่ะ
สวยจังค่ะวันนี้ ค่ะ
วันนี้คุณค่ะ so beautiful นายก
โอ้ขอบคุณค่ะเท่มากแม่ของลูกวันนี้เท่มากทำไมเท่จังเลยคะบอกที่มาที่ไปหน่อยสิคะ
ค่ะอยู่ ชื่อสิริหญิงพรประวีสายงาม ปฏิบัติงานอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
โอ
อำเภอทุ่งยาง้แดงจังหวัดปัตตานีค่ะ
เท่มากค่ะวันนี้มีความรู้สึกโอ้ลูกอยากแต่งเหมือนแม่บ้าง
ทำงานไปด้วยก็เรียนไปด้วยนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ เท่ที่สุดเท่ที่สุดค่ะ
สุขใจ ชอบค่ะ
เท่ที่สุด
ขอบคุณนะคะ
เห็นแล้วมีความสุขจังเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านต่อไปค่ะท่านต่อไปค่ะ
เอา
เชิญค่ะแม่ค่ะแม่ศิริรัตน์เชิญค่ะรายงานตัวด้วยค่ะแม่
สิริรัตน์รอดสนค่ะ
ค่ะแม่ จังหวัดอะไรคะแม่คะ
จังหวัดนนท์ค่ะ
ขอบพระคุณแม่มากค่ะจังหวัดนนทบุรีค่ะแม่ ขอบพระคุณค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะแม่คะ
ครับผมประเมินบุญเฉลียวสวัสดีครับ
สระบุรีใช่ไหมคะขอบพระคุณมากค่ะ พี่ชายคนโตของเรา เชิญค่ะท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจ้าพี่
นันทนาจากสักแก้วค่ะ
สระแก้วยินดีต้อนรับค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
นันทนาสังทองจากสักแก้วค่ะ
ยินดีค่ะขอบคุณนะคะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
กัญจนาเทียนโพจากกระบี่ค่ะ
กระบี่นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
กัญจนาค่ะกัญจนา
ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพรพันธ์ขุนบุญจันทร์มาจากสตูลค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเจอหน้าเจ้าพี่สักทีสตูลบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่ยอมออกสื่อกับน้อง ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะ ท่านต่อไปเลยค่ะรายงานตัวได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านนายกศิริลักษณ์กมลพิสูจน์จากมหาสารคาม
โอ้ขอบพระคุณค่ะคิดว่าเจ้าพี่ยังไม่เข้าซะอีก
ยังไม่เสร็จธุระค่ะพอดี ติดงานนิดนึงนะคะ
ขอบพระคุณเจ้าพี่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอ ตัวนิดนึงนะ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเข้าเข้าออกออกนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านนายก
ค่ะ ยินดีค่ะเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
เชิญท่านต่อไปเลยค่ะที่เข้ามาใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะท่านจากที่ไหนคะ
สวัสดีครับ ท่านนายก
ลื
สวัสดีค่ะท่าน
ม ท่านนายกคนนี้เซ็กซี่มากค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
สวยมากค่ะสวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องสาวเจ้าพี่สวยทุกวัน
สวัสดีครับท่านนายก ครับศรีหันธมาจากอุบลครับ
โอ้พี่ชายคนโตเราอุบลราชธานีค่ะขอบคุณมากค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ครับท่านนายกครับ
สวัสดีค่ะท่านค่ะ
ผมมาโทรแล้วครับผม
อ๋อท่านพันโทละอขอบพระคุณมากค่ะท่าน
รายงานตัวครับ
ยินดีค่ะท่านคะขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านเชิญค่ะเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทิติดาศรีชลพัฒน์ค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะท่านคะ ท่านทิติดา
ทิติดาค่ะทิติดา
อ๋อทิพย์ธิดาขอบพระคุณค่ะท่าน จังหวัดอะไรคะท่านคะ ท่านทิพย์ธิดาจังหวัดอะไรนะคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ๋อกทมขอบพระคุณท่านมากค่ะให้เกียรติกับทางสมาคมค่ะ เชิญท่านต่อไปเลยค่ะเชิญค่ะ มีไหมคะมีคุณพ่อคุณแม่เข้ามาเพิ่ม ทางแอปพลิเคชัน Zoom เข้ามากี่ท่านแล้วคะ กลับเรียนเชิญเลยค่ะว่าลูกเตรียมความพร้อมในด้านของผลงานไว้ด้วยค่ะ ท่านที่เข้ามาเพิ่มนะคะรายงานตัวด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวสักครู่เราจะตัดภาพเข้าไปทาง เหล่าซือฟ้านะคะเพื่อที่จะลูกอยากให้เรียนภาษาจีนแต่เช้าแล้วก็ได้เรียนภาษาจีนที่แบบ เก็บได้ทุกเม็ดนะคะคุณพ่อคุณแม่จะได้รู้รายละเอียดแล้วก็ลูกภูมิใจมากสำหรับเรื่องของห้องเรียนภาษาต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่รุ่นของ พวกเรานะคะท่านถึงแม้ว่าบางท่านท่านจะอายุมากแต่ท่านใส่ใจในเรื่องของการสื่อสารระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ คุณแม่ของเราบางท่านนะคะท่านอยู่ใต้สุดอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ ทำงานข้าราชการนะคะท่านก็ยังใส่ใจนะคะใส่ใจให้กับ เวลาของตัวเองในการเรียนรู้สื่อภาษาต่างประเทศเนี่ยเป็นความภูมิใจ ของทางชาวไทยของเราแล้วก็ความภูมิใจของนายกสมาคมด้วยค่ะ สำคัญที่สุดคือต่างประเทศเขาก็ ชื่นชมเราว่าประชาชนชาวไทยนะคะ ท่านใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เป็นอย่างมากแล้วก็เรามีสังคมเล็กๆของเรานะคะที่ เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข การพูดภาษาต่างประเทศเราอาจจะพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างนะคะคุณพ่อแม่คะแต่มันก็เป็นความสุขที่เราได้จดจำทุกเรื่องราวนะคะเวลาที่เราได้มีโอกาส ได้สื่อสารกันมันจะใช้ระยะเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงแต่ลูกก็มองว่ามันเป็นเวลาที่มีค่าสำหรับลูกมากๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะให้ความ สำคัญแล้วก็ความใส่ใจ วันนี้ช่วงบ่ายโมงเราก็จะเจออาจารย์อังกฤษนะคะจากประเทศอินเดียเหมือนเดิมแต่วันนี้เราจะเข้าวิชาการแล้วนะคะเพราะว่าลูกจัดเรื่องของการคุ้นเคยนะคะละลายพฤติกรรมมาให้สองวันเต็มๆนะคะในการเรียนร้องเพลงด้านภาษาอังกฤษวันนี้เราจะเข้าวิชาการในเรื่องของการเรียน conversation อย่างสมบูรณ์ในตอนบ่ายโมงตรงนะคะท่านจะเตรียม วิดีโอนะคะวิดีโอในเรื่องของการสื่อสารท่านอาจารย์ฟ้า สวัสดีค่ะสวยแล้วก็น่ารักเสมอค่ะท่านอาจารย์ฟ้าค่ะสวยมากค่ะท่านวันนี้นะคะ เราจะ ไม่รออะไรนะคะเราวันนี้เราจะพบอาจารย์ฟ้าของเรานายกก็ไม่ต้องตามท่านนะคะเพราะวันนี้ท่านสวยมาด้วยสูทของ WTA นะคะผูกเนคไทสีแดงชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Amadin Red นะคะเป็นสีของ Amadin Red เนี่ยเป็นสีของยี่ห้อรถยนต์ชนิดรถยนต์ยุโรปนะคะต่างประเทศยี่ห้อหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างแพงนะคะแดงของท่านนายกเราที่ใส่อยู่ที่เป็นเนคไทที่ท่านใส่อยู่จะเป็นสี Amadin Red ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นสีที่สวยแล้วก็ทำให้ท่านดูสง่างามเป็นอย่างมากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่จะรายงานตัวเพิ่มกับนายก APLITA บ้างคะลูกจะได้ ลง record ในเรื่องของ portfolio นะคะในเรื่องของผลงานนะคะคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ยังไม่ได้รายงานตัวบ้างคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุ
My mom สวัสดีค่ะแม่คะ
อภิญญานะอภิญญาจากกรุงเทพค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะแม่ขอบพระคุณมากค่ะแม่คะ คุณแม่ของลูกนะคะ คุณแม่อภิญญาโสพลวงศ์นะคะท่านเป็นบุคคลที่ใส่ใจนะคะในเรื่องของการเรียน มากๆนะคะคุณแม่ท่านจบหลายแขนงหลายสาขาวิชามากๆเลยค่ะตั้งแต่ลูกรู้จักท่านมาเกือบ5 ปีนะคะ คุณแม่เคยเล่าให้นายกฟังแม้กระทั่งว่าท่านเคยเรียนจบด้านการบัญชีนะคะแล้วก็ท่านก็มาเรียนในเรื่องของ ปริญญาตรีในด้านการจัดการนะคะแล้วก็มาจบปริญญาโทในด้านของการบริหารการจัดการภาครัฐนะคะถือว่าเป็นบุคคลที่ เอาเป็นแบบอย่างแล้วก็ท่านเป็นคนที่ใส่ใจนะคะนี่ขนาดทางนายกสมาคมนะคะเปิดไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนต่างๆนะคะท่านเข้าร่วมกิจกรรมกับเราได้แล้วไม่ใช่แค่ตัวท่านนะคะลูกชายท่านอยู่ที่ต่างประเทศนะคะเป็นผู้บริหารใหญ่นะคะที่คุมเรื่องการ management ให้ท่านเนี่ย ในต่างประเทศท่านยังให้เรียนออนไลน์ในด้านภาษาจีนนะคะกับเหล่าซือฟ้าของเราด้วยซึ่งลูกก็มีความรู้สึกว่าลูกภูมิใจมากกับสิ่งที่คุณแม่คนหนึ่งท่านใส่ใจนะคะท่าน โทรมาบอกนายกสมาคมนายกก็ปลื้มมากค่ะคือครอบครัวท่านเป็นอะไรที่ตื่นตัวนะคะหลายๆครอบครัวน่าจะเอาเป็นแบบอย่างนะคะ ลูกของท่านนะคะไม่ใช่แบบเพิ่งเรียนหรืออะไรเป็นผู้บริหารอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ ทำงานประสบความสำเร็จแล้วอะไรทุกอย่างแล้วแต่ท่านก็อยากให้ลูกของท่านเนี่ย ใส่ใจในเรื่องของการเติมเรื่องของภาษาที่สมบูรณ์นะคะซึ่งลูกเองลูกก็มองแม่เป็นแบบอย่าง ต้องกราบขอบพระคุณแม่มากค่ะที่ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกหลานเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ เราซื้อฟ้าคะตอนนี้ภาพของเราสมบูรณ์หรือยังคะที่จะสามารถเตรียมออกสู่ได้ทั่วโลกค่ะ วันนี้นะคะขออนุญาตย้ำนะคะว่าทางซูมนายกสมาคมอาจจะ ไม่ได้ถ่ายทอดสดให้เนื่องจากว่ายังมีช่วงเป็นช่วงของการกักตัวอยู่นะคะแล้วก็ท่านจะสามารถชม อาจารย์ผู้สอนภาษาจีนซึ่ง บินตรงมาจากประเทศจีนนะคะซึ่งมาสอนให้กับประชาชนชาวไทยได้ทาง Facebook นะคะท่านเข้าไปที่ APLITA World นะคะพิมพ์คำว่า APLITA World APLITA World ที่แปลว่าโลกนะคะ WORLD นะคะท่านก็จะเจอหน้าสวยๆของเหล่าซือฟ้าของเรานะคะแล้วก็ท่านก็สามารถรับชมในเรื่องของการเรียนการสอนภาษาจีนได้อย่างเป็นทางการเพียงแต่ว่าท่านจะไม่ได้มาตอบโต้กับคุณพ่อคุณแม่ในห้องเรียนภายในว่า เวลาอยากจะซักถามอะไรยังไงแบบไหนแค่นั้นเองค่ะในสิ่งที่ท่านซักถามไม่ได้นะคะ แล้วก็สมาคมก็จะทำ วิดีโอไว้ให้ท่านติดตามนะคะให้ท่านติดตามย้อนหลังซึ่งเป็นความรู้ของประชาชนชาวไทยได้เลยนะคะ เราซื้อฟ้าขาไม่ทราบว่าความพร้อมของเราเนี่ย พร้อมไหมคะสวัสดีค่ะเจ้าพี่คะ ครูแอลคะพี่สาวของน้องจากอุบลราชธานีใช่ไหมคะ ใช่คุณครูแอลหรือเปล่าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะท่านไหนที่ ยังไม่ได้รายงานตัวนะคะรบกวนรายงานตัวกับนายกสมาคมด้วยค่ะ มี
สวัสดีค่ะผู้มีปัตนครราชสีมาค่ะ
เชิญค่ะ เจ้าพี่คิดว่าเจ้าพี่ติดภารกิจซะอีกวันนี้สวยหรือเปล่าคะ เจ้าพี่ปุริมปัตนครราชสีมาค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะไม่ทราบมีเพิ่มเติมอีกไหมคะ ค่ะเพราะว่าไม่งั้นนายกจะขออนุญาตขอสัญญาณกับท่านอาจารย์ฟ้านะคะ อาจารย์ฟ้าคะ อาจารย์ฟ้าพร้อมรับสัญญาณทาง APLITA เลยไหมคะถ้าพร้อมนายกก็ขออนุญาตนะคะทุกท่านตบมือต้อนรับเหล่าซือฟ้าแสนสวยของเราด้วยค่ะเชิญค่ะตัดภาพนะคะรบกวนตัดภาพเข้าหาอาจารย์ฟ้าของเราด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะทุกท่านเดี๋ยวเจอกันที่APLITA World นะคะ เจอหน้าสวยๆอาจารย์ฟ้าได้เลยค่ะวันนี้นายกนะคะจะขออนุญาตลาทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ได้ติดตามนะคะนายกมาโดยตลอดนะคะสำหรับทางซูมนะคะ ทางซูมแล้วก็ทาง YouTube นะคะทาง YouTube อาจจะไม่ได้ถ่ายทอดสดนะคะเพราะว่าเราซื้อฟ้ากักตัวอยู่นะคะรบกวนทุกท่านตัดภาพเข้าไปที่ทาง WTA ได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
นายกสมาคมค่ะแม่แม่จ้า
โอ้คุณแม่จ๋าแม่แหม่มของเราค่ะเตรียมเข้าห้องเรียนได้เลยค่ะแม่แหม่มกราบขอบพระคุณแม่มากเลยค่ะที่กรุณาได้เจียดเวลาเข้ามานะคะเดี๋ยวลูกจะใช้ภาพตรงนี้ตัดมองดูท่านอาจารย์ฟ้าเราเลยค่ะจะได้เสร็จทีเดียวเพราะว่าอย่างน้อยทุกท่านก็จะได้เห็นภาพที่สมบูรณ์นะคะต้องกราบขออภัยเพราะว่าช่วงนี้เรากักตัวด้านโควิดก็จะเห็นหน้ากันเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ได้ทุกท่านที่ประชาชนที่อยู่ทางบ้านก็ต้องเข้าไปทาง Facebook นะคะยืนยันคำเดิมนะคะ APLITA World นะคะพิมพ์คำนี้ก็จะเจอหน้าสวยๆของท่านอาจารย์ฟ้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะทุกท่านค่ะรวมถึงนักเรียนทุกท่านด้วยวันนี้นะคะก็ เอกอานิดนึงนะคะเราก็ได้มาเจอกันนะคะก็เป็นโอกาสดีๆช่วงนี้แม่แหม่มเนี่ยงานก็เยอะนะคะประชุมก็เยอะหลายๆเรื่องนะคะก็ยังไงก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษภาษาจีนจนจบนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะนายกค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
นะคะ ตอนนี้นะคะเราก่อนอื่นนะคะ ทุกท่าน รบกวนปิดเสียงทาง ไม่ได้ปิดเสียงทางไลน์ก็ไม่ได้นะคะเสียงซ้อนแป๊บนึงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวทำเอง มันช้า
จะรู้สึกว่าทางไลน์ของเรามีเสียงสะท้อนเข้ามานะคะ รบกวน ท่าน